สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันแห่งเทศกาลดอกไม้บานนะครับ เป็นวันไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ที่จัดขึ้นที่สวนบวกหาดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่โอ๊ตได้ทำคลิปไว้เมื่อคืนนะครับ แต่ก็เพื่อเป็นการรำลึกนะครับเป็นเหมือนจารึกไว้นะครับว่าความทรงจำเนาะโอ๊ตก็เลยซื้อดอกไม้เนี่ยนะครับ เมื่อเช้าที่ตลาดช่อละยี่สิบบาทนะครับ ก็ในวันฝนพรำนะครับ ฝนตกนะครับ หน้าหนาว นานๆทีนะครับ จะเกิดบรรยากาศแบบนี้ที่ฝนตกในฤดูหนาวนะครับ ก็ทำให้บรรยากาศอึมครึมนะครับ มีความเงียบสงบสงัดแล้วก็เงียบเหงานะครับ ว้าเหว <laughs> คือท้องฟ้ามืดนะครับ ประมาณนี้เลยเนี่ยอ๋อท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ทั่วฟ้าแดนเชียงใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวโอ๊ตเองนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ตรงกับวันเกิดของหลานสาวพอดีเลยนะครับ หลานสาวเรียนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ แล้วก็จบมาก็ทำงานที่เป็นฟาร์มนะครับ โคนมที่ตำบลแม่โจ้นะครับ อยู่หน้ามหาวิทยาลัยนะครับ ก็เลยนะครับ วันนี้ก็ออกบ้านไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเวลาที่เหลืออยู่นะครับ ของวันฝนพรำแบบนี้นะครับ โอ๊ตก็เนี่ยครับ นี่เลยนะครับ จัดดอกไม้แบบโมเดิร์นนะครับ ก็แขวนไว้แบบนี้นะครับ มันสามารถทนแล้วก็อยู่ได้นานนะครับสำหรับอดอกไม้ชนิดนี้นะครับ ถ้ามันแห้งก็ยังสวยอยู่นะครับโอ๊ตก็เลยแขวนไว้แบบนี้นะครับ ที่ประตูนะครับ กระจกแล้วก็นี่นะครับ มุมบ้าน มุมแต่งร้านของโอ๊ตเป็นแคคตัสนะครับ แล้วก็นะครับเป็นร้านเล็กๆนะครับ ที่หน้าร้านนะครับ ก็จะแต่งไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นแขวนอันโอ๊ตจะทำตรงนี้จัดระบบระเบียบมันให้ดีขึ้นนะครับ เป็นชุดราตรีนะครับ สมัยก่อนนะครับส่งสาวประเภทสองประกวดนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้นะครับ ก็จะมีในตัวของหัวนะครับ หน้ากากต่างๆที่โอทำเอง ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็อย่างหัวลูกทุ่งนี้นะครับ มีสามสีสีละหกอันนะครับ ก็เป็นเซตๆของมันปลายหน้ากากนี้ก็ทำขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ มีลูกค้าสั่งเนาะอ่าณวันนี้นะครับก็ เลยอยากจะเปิดโชว์รูมนะครับ เล็กๆนะครับ ของโอ๊ตไม่ได้ใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลอะไรมากนะครับ เป็นห้องเล็กๆสี่คูณหกนะครับ แล้วก็นี้นะครับกล่องที่จะส่ง นะครับ ก็จะมีกล่องของขวัญของน้องสาวปานด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็ รู้สึกดีขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยกะว่าจะ อ่า ใช้เวลาที่เหลืออยู่นะครับ จัด organize นะครับ อะไรต่างๆของร้านนะครับ ให้ดีขึ้นนะครับ จัดตกแต่งให้ดีขึ้นแล้วก็ อ่ะก่อนที่จะลงกกอกเนาะ ก็จะเคลียร์แล้วก็จัดร้านนะครับ โอ๊ตจัดห้องนอนจัดบ้านเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ช่วงเวลาที่โอ๊ตหายไปเนาะ แล้วก็ทำงาน เล็กๆของอ่าลูกค้าไปด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำคลิปเนาะ อ่า โอ๊ตก็ได้จัดนะครับ ร้านนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกๆเลยนะครับ ที่โอ๊ตได้เปิด ร้านนะครับ ให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ ออกมาก็ ดูน่ารักดีนะครับ จริงๆมันก็ของมันเยอะเนาะ เราก็พยายามจัดให้มันแบบ เป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานเนาะ เป็นเคาน์เตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าโอ๊ตได้ขาตั้งกล้องมาเดี๋ยวโอ๊ตจะนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบนะครับ ในส่วนของการไลฟ์สดของโอ๊ตนะครับ โอ๊ตก็จะ เตรียมนะครับ นี่ก็เตรียมไว้แล้วนะครับ จัดแต่ง มีความสุขเล็กๆนะครับ กับสิ่งเหล่านี้นะครับที่มีอยู่ ในส่วนด้านในนี้นะครับได้โอ๊ตได้เช่าเอานะครับ ข้างล่างนี้อาหารครึ่งนะครับ กับ เพื่อนบ้านด้านบนนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์เนาะ ด้านในนี้ก็จะเป็นสต็อกสินค้าของของโอ๊ตนะครับ แต่ว่า มันก็ยังรกอยู่นะครับ ก็จะมีสินค้ามีเป็นชุดอะไรเยอะแยะอยู่มากมายอยู่ข้างในนะครับ แต่วันนี้ก็เอาไว้วันหลังนะครับ จะเปิดให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น มุมของ อ่าเทพเทวาที่โอ๊ตนับถือนะครับ มีอ่า อ่าพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็พระพิฆเนศนะครับ ตกแต่งอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็อ่า ตอนเปิดร้านใหม่ๆนะครับ สมัยนั้นย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วโอ๊ตก็จะมีตู้นี้ตู้เดียวนะครับ ไว้โชว์สินค้าเนาะ แต่ตอนนี้โอ๊ตก็ปรับเปลี่ยนตู้นี้มาเป็นของใช้ส่วนตัวนะครับ ก็จะมีเครื่องสำอาง มีกล่องแต่งหน้านะครับ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้เพชรนะครับ อันนี้ก็กำลังจัดตกแต่งนะครับ ก็มีของเครื่องประดับต่างๆนะครับ มีอันนี้เป็นมุมทำงานของโอ๊ตรกนิดนึงนะครับกำลังจะจัดเตรียมนะครับอ่ามีเสื้อไว้ซ่อมมีตัวส่วนของโต๊ะทำงานเนาะ อันนี้ก็เป็นอัตตะกร้านะครับ อันนี้ก็กำลังจะจัดให้มันเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ สิ่งต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ โอ๊ตจะมีของ มันก็ใช้เวลานะครับ ในการแบบแบ่งแยกของอย่างเงี้ยครับ ดู ดูเหมือนมัน มันไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่ามัน มันใช้เวลาในการคัดแยกนะครับ บางอย่างมันก็อยู่รวมๆกันนะครับ แบบเนี้ย อย่างเช่น อัญมณีนะครับ เป็นของปลอมนะครับ <laughs> อันนี้เราดูเหมือนรวยมากเลยนะคะ เป็นเปิดกรุนะคะ เปิดกรุของโอ๊ต จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ ก็ อ่า จะมี อ่า ในส่วนของ อ่า ต่างๆนะครับ โอ๊ตได้แยกไว้เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ให้มัน อ่า เป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น สามารถ เอามาใช้งานได้เนี่ยนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ อ่า อย่างเช่นตะกร้านี้นะครับ ก็จะมี อ่า เป็น เป็นเครื่องประดับ เป็นอัญมณีพลอยเพชร หรือว่า อ่า ลูกปัดต่างๆนะครับ อยู่ในตะกร้าสามตะกร้านี้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีด้านในอีกสองตะกร้านะครับ คือโอ๊ตก็ตกแต่งร้านออกไปแนวแบบธรรมชาติเนาะ แล้วเดี๋ยวนะครับ โอ๊ตก็ กะว่าพื้นตรงนี้นะครับ มันเป็นพื้นแบบ อ่า ลอฟเนาะ เป็นออกแนวลอฟสไตล์ เป็นแบบปูนเปล่าปูนเปลือย นะครับ มันก็เลยทำให้โล่งๆแบบนี้จริงๆว่า อ่า ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ การที่เราจะลาดแล้วก็เทพื้นแล้วก็ ปูกระเบื้องมันจะสิ้นเปลืองงบประมาณนะครับ แต่พอใช้ไปใช้ไปตรงเนี้ยมันก็ เก่านะครับ แบบนี้ขัดไม่ออกเลยว่าไม่รู้ว่าโดนอะไรนะครับ โอ๊ตก็เลยว่า เดี๋ยวนะครับ ก็จะออกไปซื้อ อ่า เสื่อหรือว่าเป็นแนวธรรมชาตินะครับ ที่ร้านนะครับ อ่า ขายพวกเครื่องหวายเนาะ จะเป็นออกให้มันเข้ากับมุมนี้นะครับ ก็จะเอาไว้นั่งทำงาน นั่งกับพื้นเนาะ ตามสไตล์แบบไทยๆนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ อันตู้นี้ก็จะเป็นตู้แบบ มันจะมีหน้ากาก มีต่างๆนะครับ เหล่านี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ก็จะมีตัวของเครื่องประดับด้วยนะครับ อยู่กับมันก็เพลินดีนะครับ อันนั้นก็เป็น แผ่นป้ายนะครับ ทะเบียนการค้านะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมายเนาะ อ่า แล้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แต่งนะครับ จะแต่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ สำหรับ เอฟ ซี นะครับ ที่ชอบนะครับ เวลาโอ๊ตไลฟ์สดนะครับ ก็สามารถโอ๊ตจะเปลี่ยนมุมเนาะ ในการไลฟ์สดต่างๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของโอ๊ตนะครับ อ่า เดี๋ยววันหลังถ้าไลฟ์สดหรือว่ายังไง เอฟ ซี สามารถ เข้ามาทักทายได้นะครับ ซึ่งก่อนที่โอ๊ตจะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ โอ๊ตก็จะบอกรายละเอียด อ่า ในตัวตนของโอ๊ตจะประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วก็เผื่อนะครับ เพราะว่าโอ๊ตจะเปิดเปลี่ยนชื่อช่องนี้นะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับ อ่า ข่าวข่าวลุงพลนะครับ ก็เป็นช่องชื่อช่องแมง ส่วนอีกช่องนึงนะครับ ที่ใครที่ชอบสไตล์การเป็นตัวตนของโอ๊ตแบบนี้นะครับ โอ๊ตก็จะเป็นชื่อช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity อีกช่องนึงนะครับ ก็เท่ากับว่ามีสองช่องเนาะ ช่องนั้นโอ๊ตก็จะอาจจะ เนาะสะสม สี่พัน ชั่วโมง สะสม หนึ่งพัน ซับ อีกนะครับ แบบนั้นก็คือต้องดันตัวเองนะครับ อาจจะไม่ได้ให้ใครช่วยดันนะครับ แต่ว่าช่องนี้เอาไว้เป็นข่าวสารเนาะ คือเราก็เป็น เอฟ ซี สายลุงพลมานานมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ตอยากจะ เป็นคือเราเป็นพลังเงียบมานานแสนนานแล้ว แต่ว่าเพื่อนะครับโอ๊ตจะได้ทำข่าวเกี่ยวกับลุงพล แล้วก็ได้มีส่วน ร่วมนะครับในการออกความคิดเห็น อะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่จะออกมาปกป้องลุงพลเนาะ ว่าให้ความคิดเห็นแล้วก็สร้างสรรค์พลังบวกนะครับโอ๊ตคิดว่า นะครับพลังเสียงแล้วก็พลังความคิดวิสัยทัศน์ของโอ๊ตนี้นะครับ ก็สามารถ เป็นหนึ่งหนึ่งในแรงบันดาลใจและหนึ่งในพลังเสียงแห่งพลังหนึ่งนะครับ ให้กับ อ่าลุงพลได้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับโอ้โหภูมิใจมากนะครับ ที่ได้ซื้อตู้ซื้อตู้แบบนี้ ซื้อมานานมากนี่ก็มีมีมากกว่าสิบปีแล้วนะครับ เนี่ย ก็ชอบดีไซน์ของมันนะครับ มันสามารถเก็บ อ่าในส่วนของลูกปัดแล้วก็ อ่าต่างๆได้นะครับ บางอันก็แต่ละอันมันก็เป็นช่องๆนะครับ ซึ่ง ก็มีครบทุกอันนะครับ มีอดซื้อมาสี่อันนะครับ ซึ่งด้านบนก็สามารถเอาไว้เอาวางสิ่งของได้นะครับ ตัวนี้โอ๊ตก็จะเป็นเครื่อง อ่าหม้อหม้อต้มกาแฟนะครับ อ่าเพื่อนให้มาอีกทีนึง <laughs> อ่าแล้วก็แต่ว่าสามารถชงน้ำร้อนได้จริงๆแล้วมันเป็นเครื่องของเนสกาแฟที่ใส่เป็นตัวของกาแฟสำเร็จชงตรงนี้นะครับ แต่ว่าโอ๊ต มันแพงนะครับโอ๊ตไม่ซื้อมาโอ๊ตก็จะใช้แต่น้ำร้อนนะครับ ไว้ชงนะครับดื่ม นี่นะครับโอ๊ตก็จะมี decorate มีอ่า direction ด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ ตอนนั้นกะว่าจะออกบูธนะครับ ก็เลยซื้อ direction ของประเทศเมืองหลวงของประเทศต่างๆ ที่สำคัญเป็นเมืองแฟชั่นเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้มันนะครับ ก็เลยปรับประโยชน์ไปตรงนี้นะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับโอต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับสำหรับของรางวัลยังอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับของรางวัลของ เอฟ ซี ที่โอ๊ตเล่นรางวัลวันนั้นนะครับโอ๊ตจะเริ่มทยอยนะครับ ก็คืนนี้นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะจัดส่งให้นะครับ แล้วก็ อ่าพรุ่งนี้เช้านะครับโอ๊ตจะไปส่งนะครับ ให้นะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่โอ้ไม่ตรงต่อเวลานะครับร้างรามานานมากนะครับ นี่นะครับ โอ๊ตก็จะจับแบดแบดซูมารุ <laughs> เป็นสิ่งที่โอ๊ตชอบมากนะครับ เป็นตัวการ์ตูนที่โอ๊ตชอบเนาะแล้วก็มีหลายเวอร์ชันนะครับ มีหลายแบบก็เป็นคอลเลกชันสะสมของโอ๊ตหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นแนวแนวการดีไซน์ของโอ๊ตในยุคก่อน อันนี้ปีพศ สองพัน สองพันสิบ แล้วนะครับ ถือว่าโอ้โหนานมากแล้วครับ ไปดีไซน์อยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะครับ อ่าตอนไปเที่ยวเนาะเวลาว่างเห็นอ่าแรงเป็นได้รับแรงบันดาลใจนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็จะมีของสะสมเป็น ตุ๊กตานะครับ อ่าเป็นตุ๊กตาเป็นกล้องถ่ายรูปน้ำหอมแล้วก็ อ่าอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับรายละเอียดนะเอาเป็นคนชอบมานี่ด้วยมา ม้าขาวนะครับเออแล้วก็มานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอ๊ตก็ขอตัวทำทำงานก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไว้เจอเจอในคลิปหน้านะครับแล้วก็ไลฟ์สดหน้านะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆนี้เดี๋ยวโอ๊ตจะ มีวันเกิดหลานเนาะที่จะต้องไป สังสรรค์ปาร์ตี้กันนะครับกับครอบครัววันนี้นะโอ๊ตมานะครับ น้าชายกับน้าสาวโอ๊ตมาจากลำปางเลยนะครับเพื่อที่จะมาหลานสาววันเกิดวันนี้นะครับแล้วก็ ด้วยแล้วก็ อ่าทำงานงานไม้ประดอกไม้ประดับด้วยนะครับถ้าวันนี้ไม่ทัน อ่าไปชมขบวนนะครับโอ๊ตก็ขอเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ หรือว่าคืนนี้นะครับจะพาไปชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ฝากชมโฆษณาแล้วก็ดูคลิปจนจบด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity